ตำถั่วเล็บมือนางก็เสร็จแล้วค่ะ มีแซลมอน มีขนมจีน มีฮอทดอก มีผักค่ะ มาเด้อจ้ามา พี่แบมเอิญสุขผู้สุคน สิพามากินเด้อมื้อนี้อยากนอนอยากนอนหิวอยู่เมิดคืนเมื่อคืนเนี่ย มามาสิพามาจัดโจ๊ะโจ๊ะนะจ้าพริกยี่สิบเม็ดเหมือนเดิมจ้า สวัสดีจ้า เจอกับพี่บอมแบมอีกแล้วเนาะมื้อนี้พี่แบมสิพามากิน เบิ่งดู เล็บมือนางที่พี่แบมเฮ็ดนั่นน่ะจ้าเล็บมือนางกับตำตำแตง เอ้ยตำทั่วบ่แม่นตำแตง มาซิมซิมอืมขนมจีนมื้อนี้บ่ได้หุงข้าวจ้าไปธุระไปนั่นมานี่เนาะเลยบ่ได้หุงข้าวต้มเส้นเอาอืมปลาแซลมอนจ้ะอืมจังใดกันนะจ้ะสบายดีป่ะพี่แบมก็สบายดีเด้อพี่แบมยุ่งยากในกลัวเฮือนกลัวซ่านอืมเปลี่ยนซื้อใหม่แล้วเนาะเปลี่ยนซื้อช่องใหม่ฮอทดอกไก่ว่าสิซื้อมาย่ำแซ่บเด้อจากคนจ๋าเนี่ยเล็บมือนางแซ่บๆอืมมันเข้ากับตำถั่วเนาะแจ่วอันนี้สตอว่าสิเผ็ดโจ๊ะๆกันกับบ่เผ็ดได้บัดนี้พี่แบมเริ่มสิกินเผ็ดแล้วได้บัดนี้ยี่สิบหน่วยได้เนี่ยพริกพริกสดเล็บมือนางอืมเฮ็ดเองจ้ะคืออยากกินอยู่เดนมาร์กบ่มีขายด้วยจ้ะต้องเฮ็ดเอง ของจีน ผัก แซลมอน อืม มันกินกับตำถั่วมันจังเข้ากัน อืม มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะ ใกล้แล้วเด้อจ้าใกล้หวยสิออกแล้วได้หวยกันตัวใดเนาะ กินอันนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่ลากมื้อแลง ลากก็สิ ถามว่าไปกินหยังมามึงจะตอบ งวดบางหันพี่แบมถึงหวยเด้ สิบห้า หนึ่งห้านะแม่จ้ะ พี่แบมถือตั้งห้าสิบบาท พี่แบมว่ามีหนึ่งอะล่ะ ตอนแรกว่าสิบ่ซื้อดอก เว้าแล้วก็ไปนอนฝันทั้งคืน ฝันว่ามีผู้หญิงมาบอก ตามตัวนี่บอกว่าหนึ่งหาเด้อหวยสิออกหนึ่งหา กันหัวมันออกอีหลีเนาะกันหัวเจ้าของสิฟันแม่นปานนี้พันคูณพัน ตำทั่วพี่แบมใส่กะปิไปหน่อย ใส่ทั้งกะปิใส่ทั้งน้ำปลาร้า มึงอย่าจือว่าติพริกยี่สิบหน่วย อืม แล้วเล็บมือนางเนี่ย เล็บมือนางมันเห็ดบ่ยากเลยจ้ะ แต่มันสิยากตอน แทะกระดูกออก เฮ็ดเทื่อละหลายๆพี่แบมเห็นบ่ ใส่ถุงไว้เฮ็ดมื้อนั้นได้สี่ถุงจ้ะ กินเทื่อละซ้ำนี่ล่ะ อืม แซ่บ ว่าสิชวนคุยเรื่องหยังบุ อืมปลาแซลมอนก็แซ่บแซ่บ ชวนคุยเรื่องเห็นผีบ่ ถามว่ามีผีมีจริงบ่ โอ้ยแซ่บเด้อจ้ะ ผีน่ะมีอีหลีเด้อจ้ะทุกคนจ๋า โอ้ยเผ็ดมันเผ็ดทั้งแซ่บ จักสิกินหยังก่อนเนาะ กินนมจ้ะ เกือบกระเพาะบ่ให้มัน อืมมันเผ็ดโพด ถั่วเอ้ยถั่วไปเขืออ่อนบ่ อืม ตำแตงบ่มีน้ำตำแตงพอนะตำถั่วอืม คนเนื่องจากว่า เนี่ย เดือดมื้อน้ำมันดูดน้ำไปหมด เผ็ดอีหลีเด้อจ้ะ ใครที่ว่ากินพริก พริกเผ็ดพันเม็ด ใจนี่ก็ถือว่าเก่งเด้ เออว่าเรื่องผีต่อเนาะ บอกให้ฟัง พี่แบมเป็นเด็กน้อย ทำไมเป็นเด็กน้อยเห็นผีเด้ ฟังปีหนึ่งเก้ากลับไทยก็เห็น ก็บ่เชิงเห็นดอกจ้ะ สัมผัสได้อยู่โรงแรม พี่แบมบ่ขอบ่ขอเอ่ยชื่อโรงแรมเนาะอยู่กรุงเทพนี่ล่ะ ว่าเรื่องผีเลยได้เป็นว่าพื้นผีเลยได้เป็น อือ กะ สิกลับไปบวชลูกหั่นละลูกก็ไปนำ หมู่ก็ไปนำ เช่าโรงแรมกัน สองห้อง ห้องหนึ่งหมู่นอนอีกห้องหนึ่งเจ้าของนอน โรงแรมนั้นเคยไปอยู่บ่เคยจ้ะไปอยู่ตลอดแหละไปอยู่ประจำ ถูกแล้วก็ มันถูกแล้วก็มันก็ใกล้ มันก็ใกล้ทางด่วนมันใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก ญาติพี่น้องเราก็เขาเขาไปนอนไปหยังเล่นนำได้เขาบ่หวงบ่ห้าม ก็เลยจองแต่โรงแรมนั่น เผอิญว่าปีนั้น ชั้นห้าเคยอยู่น่ะเขาทำเขาทำประตูใหม่ เลยบ่ได้อยู่อยู่ชั้นสามบ่เคยอยู่ชั้นสามดอกจ้ะไปอยู่ได้ไปอยู่ชั้นสามปีหนึ่งเก้า บ่ฮู้ว่าชั้นนั้นมีผีเนาะผี ใต้ท้องกลมในห้องนั้นเลยแหละ ไปฮอดมื้อแรกก็เป็นอยู่ลูกบ่ทันไปอยู่นำป้า เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะกินนำเว้านำมันบ่ม่วน ท่านไผอยากฟัง คอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะ ว่า ให้โลกของเฮาเนี่ย โลกใบนี้มีผีไหมพี่แบมสิมาเว้าให้ฟังบ่มีบ่มี อืม อืมอืม มันอยู่ทางนี้หมด แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบ่เฮาบ่ทันเห็นเฮาบ่ทันเชื่ออย่า อย่าสิเพิ่มศรัทธาอย่าสิเพิ่มเชื่อเด้อจ้ะ เขาสิว่างมงาย นั่นแหละเดี๋ยวพี่แบมสิมาเว้าให้ฟัง ในคลิป ในคลิปเว้าเนาะ อันนี้ก็แซ่บๆ อืม ตำถั่วมันละเข้ากัน กับเล็บมือนาง กินตำถั่วนี่แล้ว กับบักสะตอ จะไปซื้อพริกแห้ง มาเฮ็ดพริก ทอดกรอบด้วยจ้ะ เป็น พี่แบมเฮ็ดแซ่บๆเด้ <coughs> แซ่บจนฝรั่งสั่ง หมูพยาราชสั่งคนละถุง เฮ็ดแปลกเขาซิมไงจ้ะ เฮ็ดหมูแดดเดียวแปลกเขาซิมเฮ็ดพริกทอดแปลกเขาซิม เขาแซ่บเขาก็พากันสั่ง เขากันมีรายได้ ฝรั่งก็อยากลองพริกเนาะ บ่มากินเผ็ด บ่มากินเผ็ด แต่อยากกินพริกอ่ะ แซ่บ สมหายากแล้วจ้ะ หายากแล้ว ปลาแซลมอน เก็บยากแล้ว แซลมอนให้มันหมด คำสุดท้าย อืม ปลา ไปแบบกินขนมจีนเครื่องโลก หนูสวยนะคะ หนูก็กินได้เยอะด้วย อันนะ เผ็ด อืม เปรี้ยวมันไปกินมาจังหัวเปรี้ยว คำสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะคำสุดท้ายคำสุดท้าย อืม สิแต่ลาพี่ลาน้องไปแล้ว คลิปยาวแล้วจ้ะ ขอบคุณที่รับชมพี่แบมด้วยจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะ มีความสุขหลายๆ ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้า